สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านกลับมาพบกับการอ่านดวงตัวอย่างจากป้าเต้นะคะ ท่านผู้นี้เป็นเพศชาย เกิดวันที่ 5 พฤษภาคม พ.ศ. 2542 เวลาที่เกิดก็คือ 19.15 นาฬิกา อายุย่าง 25 ปีค่ะ มาเริ่มต้นกันนะคะ เจ้าชะตาเมื่อผูกดวงวางลัคนาออกมาแล้วจะเป็นคนลัคนาอยู่ที่ราศีตุล คนราศีตุลส่วนใหญ่จะมักจะรูปหล่อนะคะ มีรูปร่างบุคลิกหน้าตาดี ดาวศุกร์ของเจ้าชะตาก็เป็นดาวอายุตามทักษะดาวอายุไปอยู่ที่สุภะก็หมายถึงเจ้าชะตาจะเป็นคนที่ห่วงใยครอบครัวดีนะคะ ดาวศุกร์ในราศีจักรได้ตำแหน่งจุลจักรในนวางได้ตำแหน่งเกษตร ดังนั้นก็เรียกได้ว่าเจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่ถือว่ามีวาสนาอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ แล้วก็วงสังคมของเจ้าชะตาหรือญาติผู้ใหญ่ของเจ้าชะตามักจะรักใคร่เอ็นดูเจ้าชะตาดีด้วยนะคะ แล้วก็เจ้าชะตา เมื่อดาวศุกร์ไปอยู่สุภะอย่างเงี้ยนะคะ ก็หมายถึงเจ้าชะตาจะเป็นห่วงเป็นใยครอบครัวจะเป็นห่วงเป็นใยญาติผู้ใหญ่สูงมาก หรือเจ้าชะตาเองนั้นเมื่อแต่งงานแต่งการไปแล้วก็จะมีโอกาสที่หนึ่งละจะร่ำรวยเพราะว่าเกิดจากการแต่งงานหรือจะโชคดีที่จะได้เจอแฟนที่มีฐานะดี หรือหลังจากแต่งงานไปแล้วเจ้าชะตาจะตั้งตนตั้งตัวได้เร็วขึ้น ประกอบกับมี ดาวเจ้าเรือนปัตตานีมากุมลัคนานะคะ ก็แปลว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่ได้รับการเอาใจใส่ดูแลจากคู่เป็นอย่างดี คู่ของเจ้าชะตาวาสนาเป็นอย่างไรตามไปดูที่ดาวอังคาร ดาวอังคารในทางทักษะถือว่าเป็นมูละ แล้วในราศีจักรได้ตำแหน่งประแต่ในนวางเขาได้ตำแหน่งอุดจึงหมายถึงเจ้าชะตาจะมีแฟนที่เป็นคนที่มีฐานะมีวงสังคม มีฐานะทางสังคมอยู่ในเกณฑ์ดีในเกณฑ์สูงนะคะ ก็ถือว่าคุณภาพดีนะ เจ้าชะตาก็เลยได้แฟนเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพดีนั่นเองนะคะค่ะ แล้วมีดาวอาทิตย์ที่ไปจากคำว่าลาภะในราศีจักรได้อุดแต่ว่าในนวางได้ตำแหน่งนิดนะคะ นิดแปลว่าอ่อน ดังนั้นก็แปลว่าโชคลาภวาสนาของเจ้าชะตาเนี่ยก็คือในเรื่องของโชคของลาภก็คืออาจจะได้มาบ้างแต่ว่ามันไม่ค่อยเยอะแต่ยังไงก็ดีกว่าไม่ได้เลยนั่นเองนะคะ การที่ดาวอาทิตย์เป็นอุดยังค่ะก็แปลว่าเจ้าชะตามักจะเป็นคนที่ในช่วงของวัยต้นชีวิตทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองดีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ไม่ค่อยจะเจออุปสรรคเจอปัญหาเท่าไหร่ แต่ตอนหลังๆนี่อาจจะมี ชะลอลงไปบ้างเนื่องจากว่าดาวอาทิตย์ถ้าใครรับราชการนะคะ ก็แสดงว่าช่วงวัยต้นอยาก ต้นๆนะคะ เช่นจากทำงานไปแล้วจนถึงวัย 45 ปีอย่างเงี้ย ถือว่าเจริญรุ่งเรืองดี แต่หลังจากนั้นอาจจะชะลอตัวลง หรือเป็นไปอย่างช้าๆอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เจ้าชะตาขยันขันแข็งไหม ก็ต้องถือว่าเมื่อดาวอังคารทับลักษณ์หมายถึงเจ้าชะตาจะเป็นคนโกรธง่ายแต่หายเร็ว ในขณะที่แฟนก็จะมีอุปนิสัยคล้ายกันนะคะ แล้วก็การที่ดาวอังคารกุมลัคนาอยู่หมายถึงเจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีความขยันขันแข็ง มีความ ใจกล้า มีความ เขาเรียกว่าสุขภาพแข็งแรงนะคะ เพราะว่ากล้าแข็งขยันให้ทายอังคาร กล้านี้แปลว่าใจกล้านะคะ แข็งในหมายถึงแข็งแรงร่างกายสุขภาพนะคะ แล้วก็ขยันขันแข็งอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นจึงหมายถึงเจ้าชะตาก็เลยเป็นคนที่ไม่ค่อยย่อท้อกับอะไรง่ายๆนั่นเองประกอบกับพื้นฐานนี่ก็ถือว่า เมื่อสุภาพไปอยู่ปัตตานีก็แปลว่ามีโอกาสที่จะได้ตั้งเนื้อตั้งตัวได้เพราะการมีคู่นั่นเอง เจ้าเรือนการเงินคือดาวอังคารเมื่อไปกลุ่มลัคนาก็เรียกว่าเงินรักตัวเอง แต่คนที่มีดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินหรือดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนการเงินก็ต้องถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะหมุนเงินเก่งใช้เงินเก่งและต้องเอาไปลงทุนอยู่ตลอดดวงแบบนี้ก็เลยต้องแก้เคล็ดแก้ดวงอะนะคะ ก็คือให้ไป นำเงินไปลงทุนหรือถ้าไม่นำเงินไปลงทุนก็ไปซื้อสลากออมสินธกส.หรือไปซื้อพวกประกันชีวิตหรือเอาไปซื้อพวกอสังหาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ จะทำให้เก็บทรัพย์สินเงินทองได้ดีกว่าการเก็บเป็นในรูปแบบเงินสด ไปดูที่มิตรสหายวงสังคมของเจ้าชะตาก็คือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสถือว่าเป็นดาวกาลกินีตามทักษะเดิมนะคะ เมื่อพฤหัสไปอยู่ที่อริจึงหมายถึงกาลกินีไม่มาถึงตัวตนนะคะ แต่ก็มีส่วนเสียอยู่เช่น การเรียนการศึกษาของเจ้าชะตาอาจจะมีปัญหาอาจจะหยุดชะงัก เช่นเปลี่ยนแผนการเรียนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะกำลังเรียนอยู่ใกล้จะจบอาจจะเปลี่ยนไปอีกแนวนึง เช่นทำงานด้านการตลาดก็อาจจะไปทำงานด้านการบัญชีแทน อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรือลงอีกวิชาหนึ่งก็ไปจบอีกวิชาหนึ่ง เขาเรียกว่าสาขาเนาะแบบนั้นนะคะ ก็คืออาจจะมีปัญหาทางการเรียนอยู่บ้างนะคะค่ะ ทีนี้เมื่อ หมายถึงการติดต่อหรือหมายถึงเพื่อนมิตรสหายของเจ้าชะตาหรือพี่น้องร่วมบิดามารดา ก็แปลว่ากับพี่น้องนั้นเจ้าชะตาอาจจะ คุยกันนานไม่ได้มักจะขัดแย้งกันทางความคิด หรือถ้ามีมิตรสหายนะคะ เมื่อคบกันไปนานๆแล้วเจ้าชะตากับมิตรสหายก็มักจะเลิกคบกันไปหรือมีเหตุให้ทะเลาะกันแบบนี้ก็ได้นะคะค่ะ หรือพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันก็เหมือนกันนะคะ มีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่าย หรือเป็นเจ้าชะตาอาจจะเข้าไปแบกรับปัญหาของที่บ้านอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ไปใช้หนี้ใช้สินแทนพี่น้องอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เจ้าเรือนพันธุก็คือดาวเสาร์ ดาวเสาร์นี่ทางทักษะเขาเป็นดาวมนตรี เมื่อไปอยู่ปัตตานีก็ต้องบอกว่าเจ้าชะตามีโอกาสที่จะได้แฟนที่สูงวัยกว่า หรือถ้าไม่ใช่สูงวัยก็แปลว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ดูเป็นผู้ใหญ่กว่านั่นเองนะคะ ดาวเสาร์เอาไว้ดูเรื่องของความนักอนุรักษ์หัวอนุรักษ์หรือความเป็นเจ้าระเบียบสูง ความจู้จี้จุกจิกนะคะ เมื่อไปอยู่ที่ปัตตานีก็มีส่วนเล็งถึงลัคนาเจ้าชะตา 50% นะคะ ดังนั้นเจ้าชะตาก็เลยเป็นคนค่อนข้างจะเจ้าระเบียบ เมื่อดาวเสาร์อยู่คู่กับดาวพุธหมายถึงจะเป็นคนค่อนข้างมีสำนวนโวหารแบบตรงไปตรงมาหรือมีความคิดความอ่านที่ค่อนข้างจะออกไปในทางตรงๆนะคะ เจ้าชะตาก็มักจะไม่คล้อยตามความคิดเห็นใครง่ายๆ จนจะพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่เขามาบอกมากล่าว นั้นน่ะเป็นเรื่องจริงอย่างเงี้ยเป็นต้นเจ้าชะตาจะต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนนะคะ ก็จะไม่เชื่อ คำพูดของใครง่ายๆนะคะ เมื่อมีดาวหลายดวงไปอยู่ที่ปัตตานีก็มีโอกาสที่เจ้าชะตาก็ที่หนึ่งอาจจะได้แต่งงานหลายครั้ง เพราะว่าเจ้าชะตามีดาวเสาร์ไปอยู่ที่ปัตตานีเขาก็ถือว่าเป็นดวงพินทุบาทนะคะ หรือเมื่อเสาร์กับอังคารเล็งกันอยู่อย่างนี้ ก็แปลว่ามีโอกาสที่จะทะเลาะทุ่มเถียงกันได้ง่าย เพราะเจ้าชะตาก็เป็นคนวู่วามเหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังการใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยนะคะ ดาวพุธมาจากคำว่าสุภาและมาจากคำว่าวินาศสุภาแปลว่าความสุข แปลว่าแต่งงานไปแล้วเจ้าชะตาก็คาดหวังที่จะมีความสุขกับครอบครัว หรือวินาศเมื่อไปอยู่ที่ปัตตานีก็หมายถึงมีโอกาสที่จะได้พลัดพรากจากคู่ครองคนรักนั่นเองนะคะ ต่อไปไปดูที่พันธุเมื่อมีดาวมฤตยูไปอยู่ตำราจารย์บุษรินท่านเขียนไว้ว่าถ้ามีมฤตยูอยู่เรือนไหนจะหงุดหงิดใจในเรือนนั้นเมื่อไปอยู่ที่พันธุอย่างนี้ก็แปลว่าเจ้าชะตามักจะหงุดหงิดให้กับพี่น้องได้ง่ายๆ หรือถ้าไม่หงุดหงิดให้กับพี่น้องก็แปลว่าอยู่บ้านอยู่เรือนของตัวเองมักจะไม่ค่อยมีความสุข เจ้าชะตาก็เลยไม่ค่อยจะอยู่บ้านเท่าไหร่ ดาวราหูเป็นเจ้าเรือนปุตตะปุตตะหมายถึงลูกชื่อเสียงเกียรติยศความนิยมชมชอบ หรือเรื่องที่ ทำให้เจ้าชะตามีเครดิตอย่างเงี้ยเป็นต้น ดาวราหูไปอยู่ที่กัมมะก็แปลว่าเจ้าชะตาจะสนใจจะรักจะ เข้าใจในงานนะคะ ก็หมายถึงความสนใจของเจ้าชะตา ชื่อเสียงของเจ้าชะตาก็จะไปอยู่ที่เรื่องงาน หรือลูกของเจ้าชะตาก็จะเป็นคนมุ่งมั่นในการทำงานดี หรือมีโอกาสได้มาช่วยการทำงานของเจ้าชะตา หรือเจ้าชะตาเป็นคนที่เป็นห่วงเป็นใยในเรื่องของการทำงานกลัวจะเสียชื่อเสียเครดิต ดาวพฤหัสในราศีจักรได้ตำแหน่งจุลจักรในนวาง ดาวพฤหัสเป็นมหาจักรนะคะ ทักษะก็ถือว่าเป็นดาวบริวาร ดังนั้นก็แปลว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีเพื่อนมีมิตรสหายอยู่ในที่ทำงานอยู่ในเกณฑ์ถือว่าหลายหลายคนอย่างเงี้ยเป็นต้น เมื่อเป็นเจ้าเรือนปุตตะปุตตะหมายถึงลูก เอาลูกก่อนนะคะ ก็แปลว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีลูกถือว่าดื้อกับเจ้าชะตา แต่ก็ถือว่าเป็นผู้มีวาสนาดีนะคะคำว่าวาสนาดีแปลว่ามีหนึ่งละมีทรัพย์สินเงินทองพอใช้ไม่ต้องมารบกวนคุณพ่อคุณแม่สอง การเรียนก็ตั้งใจเรียนดีข้อ 3 ก็คือจะมีฐานะการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีนั่นแหละ อันนี้เขาเรียกว่าวาสนาอยู่ในเกณฑ์ดีนะ ต่อไปไปดูที่อริอริเมื่อดาวพฤหัสเขาเป็นเกษตรอยู่ในเรือนนี้ก็แปลว่าถ้ามีอุปสรรคมีปัญหาอะไรมักจะเป็นเรื่องใหญ่นะคะ ต้องมาคิดใคร่ครวญหรือมา ใช้การพิจารณาอยู่หลายวันอย่างเงี้ยเป็นต้นเนื่องจากว่าดาวพฤหัสเป็นเกษตรอยู่ในเรือนนี้ แต่เขาก็ถือว่าเป็นกาลกินีตามทักษะทำให้เจ้าชะตาไม่ค่อยได้มีความเดือดเนื้อร้อนใจเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ไปดูที่เรือนมรณะนะคะ มรณะคือดาวศุกร์ เมื่อดาวศุกร์ไปอยู่ที่สุภาเจ้าชะตาก็เลยไม่ค่อยได้โอกาส มีโอกาสได้อยู่บ้านเท่าไหร่ต้องพัดพากจากบ้านอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ สุภาไปอยู่มรณะ มรณะไปอยู่สุภาทายคล้ายๆกันนะคะ ไปดูที่เจ้าเรือนกัมมะคือดาวจันทร์ เมื่อดาวจันทร์ไปอยู่สหัชชะ ก็หมายถึงเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลเพราะเรื่องของการงานหรือเพราะการงานทำให้เจ้าชะตาต้องเดินทางอยู่ตลอดอย่างเงี้ยก็ได้ ตามตำราท่านอาจารย์บุษรินบอกว่าคนที่มีดาวราหูไปอยู่ในเรือนการงานนะคะ มักจะได้มีโอกาสเป็นผู้บริหารในสำนักงานอยู่เสมอนะคะ อันนี้ตามตำราท่านว่าไว้อย่างเงี้ยแล้วก็มีเกณฑ์สูงที่เจ้าชะตาจะเป็นผู้บริหารในสำนักงานด้วยนะคะ ต่อไปไปดูที่ลาภะก็คือดาวอาทิตย์เมื่อลาภะไปอยู่ปัตตานีจึงหมายถึงเจ้าชะตามีโอกาสจะได้โชคได้ลาภเพราะว่าการมีคู่ หรือได้โชคได้ลาภจากการร่วมหุ้นลงทุนกับหุ้นส่วนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เมื่อมีดาวเกตไปอยู่ที่ลาภะจึงหมายถึงเจ้าชะตามีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภหรือมีผลประโยชน์มีรายได้เมื่อเข้าหุ้นหรือทำงานร่วมกับคนที่เป็นฝรั่งหรือคนมาจากต่างถิ่นต่างชาติต่างภาษาอย่างเงี้ยเป็นต้น เจ้าเรือนวินาศก็คือดาวพุธเมื่อดาวพุธไปอยู่ปัตตานีเจ้าชะตาก็เลยมีเกณฑ์ที่จะได้อยู่พลัดพรากกับคู่หรือไม่ค่อยได้อยู่กับคู่อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ต่อไปเราไปดูดาวจรกันนะคะ ปีนี้เจ้าชะตาอายุย่าง 25 ปีได้เขียนเข้ามาใน YouTube บอกว่า ปีที่ผ่านมาถือว่า เจอมรสุมหนักมากนะคะ จะดีขึ้นเมื่อไหร่นะคะ ตอนนี้เจ้าชะตา ปี 65 ดาวพฤหัสนะคะ เมื่อเขาอยู่ตรงคำว่าอรินี่ถือว่าเจ้าชะตาอยู่ในช่วงตั้งแต่ 65 ถึง 66 ก็คือช่วงเมษาถึงเมษานะคะ ถือว่าดวงตอนนั้นกำลังดีอยู่ แต่ตอนที่วันที่ 19 เมษายน 2566 ถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 นะคะ โดยเฉพาะก็ยังไม่ถึงวันเกิดนี้ ดาวพฤหัสของเจ้าชะตาถือว่าเป็นกาลกินีจรนะ ดาวพฤหัสถือว่าส่งอิทธิพลต่อเจ้าชะตาเป็นอย่างมากทำให้เจ้าชะตาถือได้ว่าดวงตก มันจะดีขึ้นเมื่อไหร่ก็ประมาณเลยวันที่ 5 พฤษภาคมนี้ไปแล้วนะคะ ถึงจะเรียกว่าดวงดีขึ้น ทีนี้คำว่าดีขึ้นดีขึ้นขนาดไหนก็เรียกว่าชนิดที่แบบไม่คาดฝันอย่างเงี้ยเป็นต้น ให้นับจากวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ขอโทษค่ะ 2567 5 พฤษภาคม 2567 ทำไมไม่เป็นวันอื่น เพราะว่าเจ้าชะตาตอนนี้ดาวพฤหัสเป็นกาลกินีอยู่ ถึงแม้ดาวพฤหัสจะมาอยู่ที่เรือนมรณะแล้วนะคะ ก็ต้องรอให้พฤหัสไม่เป็นกาลกินีจรนั่นเอง ก็คือตั้งแต่วันที่ 6 เดือนพฤษภาคม 2567 ถึงวันที่13 พฤษภาคม 2568 เป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตามีโชคมีลาภนะคะ ก็เรียกว่าถือว่าดวงกำลังอยู่ในขาขึ้นนั่นเอง เพราะว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสที่เคยอยู่คำว่าอริจรไปอยู่มรณะนะคะ ก็เลยถือว่าทำให้เจ้าชะตามี ดวงดีขึ้นนะคะ แบบชนิดอย่างไม่คาดหมายเป็นต้นค่ะ ต่อไปไปดูดาวราหูกันนะคะ ปีนี้ดาวราหูจากเดิมเป็นบริวารจรมาเป็นสี เมื่อจรไปอยู่ในเรือนอริ อรินี่หมายถึงอุปสรรคศัตรูดังนั้น พี่น้องของเจ้าชะตาหรือบุตรหลานบริวารนะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องการเรียนของเจ้าชะตาการงานของเจ้าชะตานะคะ ถ้าเจ้าชะตาทำงานแล้วก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสที่จะได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจ เพราะเรื่องของบริวารอย่างเงี้ยเป็นต้น หรือเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะ มีสมาชิกในบ้านเพิ่มขึ้น หรืออาจจะทำให้เจ้าชะตามีภาระที่จะต้องไปดูแลน้องๆอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เพราะว่าอรินี่แปลว่าภาระหรือแปลว่าหนี้สินก็ได้นะคะ ดังนั้นเมื่อดาวราหูที่เคยอยู่คำว่ากรรมะจรไปอยู่อริหมายถึงเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะลำบากใจเรื่องของบุตรหลานบริวาร หรือลำบากใจในเรื่องของการเรียนหรือการเรียนจะมีปัญหาถ้าสมมติว่ายังเรียนไม่จบนะคะ จะดีขึ้นเมื่อไหร่ก็จะดีขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาปี 68 ไปแล้วนั่นเอง ประกอบกับดาวเสาร์ปีนี้โคจรไปอยู่ตรงปุตตะ เสาร์เนี่ยเคยอยู่ตรงคำว่าปัตตนินะคะ จึงหมายถึงบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยของเจ้าชะตานั้น จะต้องไปดูแลเรื่องบุตรหลานบริวารหรือชื่อเสียงของเจ้าชะตาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็แปลว่าปีนี้เจ้าชะตา คำว่าปีนี้ก็คือนับตั้งแต่เดือนพฤษภาปี 66นะคะถึง พฤษภาปี 67ดาวเสาร์เมื่อไปอยู่คำว่าปุตตะปุตตะแปลว่าความรักก็ได้เมื่อดาวเสาร์เคยมาจากคำว่าปัตตนินะคะเดิมเขาเป็นเจ้าเรือนพันธุนะก็แปลว่าความรักของเจ้าชะตาก็ถือว่ายังดีต่อกันนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่ามีความรักที่มีปัญหาเดี๋ยวก็ดีขึ้นหลังจากวันที่ เดือนพฤษภาปี 68 ไปแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเพราะว่าตอนนี้ถือได้ว่าดาวพฤหัสเขากำลังเป็นอริเมื่อดาวอริไปอยู่ตรงคำว่าปัตตนิเจ้าชะตากับแฟนอาจจะทะเลาะกันมีความขัดแย้งกันทางด้านความคิดนะคะก็เลยถือว่าดวงตกอยู่ในเรื่องหลายๆเรื่องนะคะคุณจะดวงดีขึ้นใน วันที่ 5 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 ยาวไปถึง 13 พฤษภาคม 2568 อย่างเงี้ยเป็นต้นช่วงนี้ดาวอังคารกับดาวเสาร์จรไปเจอกันอยู่ตรงปุตตะ เสาร์กับอังคารไม่ถูกกันนะคะถือว่า ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุการทะเลาะกันกับเด็กๆในบริวารหรือทะเลาะกับคนรักอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะขณะนี้ดาวพุธกับดาวราหูจรไปเจอกันอยู่ตรงคำว่าอริด้วยพุธเขาก็เคยอยู่ตรงคำว่าปัตตนินะคะเขาเป็นเจ้าเรือนสุภะก็คือความสุขเจ้าเรือนวินาศดังนั้นเมื่อจรไปเจอดาวราหูจึงหมายถึงเจ้าชะตาอาจจะมีปัญหาทำให้คุยกันกับแฟนหรือคุยกับคนรักในช่วงนี้ถือว่าไม่ค่อยดีเลยอาจจะได้ทะเลาะกันบ่อยๆนะคะเมื่อดาวราหูอยู่คู่กับดาวศุกร์นะคะ ส่วนดีก็หมายถึงโชคลาภที่อาจจะได้มานะคะส่วนเสียก็แปลว่าช่วงนี้มักจะหลงผิดได้ง่ายๆมีคนมาหลอกลวงได้ง่ายๆเชื่อคนอื่นเขาได้ง่ายๆอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะดาวศุกร์จะย้ายออก27 เดือนเมษายนนะคะหลังจากนั้นน่าจะดีขึ้นเกณฑ์ระวังคนหลอกลวงจึงอยู่ในช่วงเดือน เมษายนนี่แหละนะคะมีนาถึงเมษายนนะค่ะต่อไป เมื่อดาวพฤหัสเขาอยู่ตรงปัตตานีนะคะเขาไปเจอดาวอาทิตย์ส่วนที่ดีก็คือจะไปเจอดาวคู่มิตรถือว่า ยังมีคนผู้ใหญ่นะคะให้ความรักให้ความเมตตาเข้ามาช่วยเหลืออยู่บ้างแต่ว่าถ้าอยากจะเสี่ยงหวยรวยเบอร์ช่วงที่ดาวพฤหัสเขาทำหน้าที่ไม่ดีอยู่ตรงคำว่าปัตตานีนี่นะคะก็ประมาณวันที่16เดือนเมษาถึงวันที่16เดือนพฤษภาก็มีเกณฑ์ที่เจ้าชะตาอาจจะถูกหวยรวยทรัพย์เขาเรียกว่ามีทุกขลาภนั่นเองนะคะค่ะ หลังจากวันที่5พฤษภาคมไปแล้วเพราะว่าเลยวันเกิดเจ้าชะตาเจ้าชะตาก็รอรับความเฮงได้เลยนะคะมีโอกาสสูงที่จะ โชคดวงที่จะมาถึงแล้วที่เจ้าชะตาถามว่า ดวงจะดีขึ้นเมื่อไหร่ก็คืออยู่ในช่วงนี้แหละ แล้วอีกคำถามหนึ่งเจ้าชะตาถามว่าจะได้งานทำตามที่ใจต้องการไหมต้องบอกก่อนว่างานน่ะมันเป็นอาชีพที่ในดวงชะตาถือว่าทายยากแต่คุณมีดาวจันทร์ไปอยู่นะคะดาวจันทร์เขาก็เอาไว้ดูเรื่องของการบริการการดูแลคนอื่นการเอาอกเอาใจคนอื่นหรือการคอย support คนอื่นอย่างเงี้ยเป็นต้นงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันถ้า ก็หมายถึงการ ไปอยู่ในส่วนของคำว่าการบริการการให้ support ข้อมูลแต่คนที่มีดาวราหูไปอยู่กัมมะน่ะนะคะส่วนใหญ่มักจะได้เป็นผู้บริหารในสำนักงานระดับสูงไหมต้องบอกว่าระดับสูงอย่างแน่นอนดาวจันทร์เป็นสีตามทักษะด้วยแปลว่าเจ้าชะตาจะเด่นสุดก็คือในเรื่องงานนะคะ ดาวราหูเมื่อไปอยู่ที่กัมมะเขาถือว่าทำได้หลายแบบมากเลยนะดาวราหูนี่ไม่จำกัดแต่โฟกัสไปในเรื่องของ1หุ้น2การตรวจสอบคนอื่นอย่างเงี้ยการทำบัญชีการเป็นตำรวจการเป็นทหารหรือการ ทำหน้าที่เป็นแพทย์เป็นคุณหมอหรือเป็น ผู้สอบบัญชีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเพราะว่าดาวราหูนี่เขาสามารถทำได้หลายอย่างแปลว่าความเฉลียวฉลาดนะคะแล้วก็มักจะเป็นคนที่ถ้าไปอยู่ในส่วนของคำว่าตรวจสอบคนอื่นนี่จะทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะคะ ค่ะสำหรับดวงนี้นะคะป้าเต้ก็ขอดูเป็นตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเจ้าของดวงที่มาเอามาให้ป้าเต้ลงใน YouTube แล้วก็ขอบคุณ FC นะคะที่กรุณาตามเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเต้กันนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ